สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา อัตตะสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหูสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทาระสะสังฆโห อนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยากตานันจะสังฆโห อนะวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจานิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตาสมนานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมสากฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยันจะ อริยสัจจานาทัสนัง นิพพานาสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พุทธสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนากัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิสา เอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมปราชิตา สัพพัทธโสถิงคฉันติ เตตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินจีวิทังอิวาอิทาวาหูรังวาสกเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะเนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจจวเชนะ สัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอะมะตังปณีตังยะทัชคาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตริยกัญญามาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลา อัฏฐสตังปสัทถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหพลานิ อิทัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไคหะละทามุทานิพุติงพุญชมานา อิทัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเกภวสมิงขี เตขีนะพีชาอวิรุณหิฉันทานิพพันตีทีรายถายัมปทีโป อิทัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ อัตตาหเวชิตังเสยโย ยาจายังอิตราปชาอัตตะ ทันตสะโปสัสสานิจัง สัญญาตจาริโน เนวาเทโวนาคันทัพโพนะมาโรสหพรหมุนา ชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสชันตุโน ภาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมา ปรมะปรายมาอิติกะ อิติกิรายมาปตกสัมปทาเนนะมา ตักกะเหตุมานะยะคะเหนะมา อาการะปริวิตเกนะมา ทิฏฐินิชานขันติยามาภพรูปตายามาสมโนโนคารุยะธาตุเมเหอัตนาวะชาเนยาธาอิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสาวชา อิเมธัมมาวินยูครหิตา อิเมธัมมาสมัตตา สมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเหปะชะ เหยยา ทะยะธาตุมเหอัตตนาวะชาเนยยาธา อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมานวชา อิเมธัมมาวินยูปัสสัทธา อิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหารยาถาติ อุปนิยติชีวิตตมัปปมายุงชรูปานิตัสสานะสันติตานาเอตังพยานัง เอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกะยิราถะสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตตมัปปมายังชรูปานิตัสสานะสันติตานา เอตังพยาระเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปะชะเหปสันติเปโข โยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุกขติงคจติธรรมจารีสเพสังขารานิจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุเขเอสามโกวิสุทธิยาสเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุเขเอสามโควิสุทธิยาสเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินติทุเขเอสามโควิสุทธิยา อปันนากัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกังพาหุงเวสารนังยันติปัปพะตานิวนานิจะ อารามะรุกขเจตยานิมนุสสาพยตัชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขะสมุปปทังทุกขสะจะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกขูปัสสมะคามินัง เอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติ อติตังนานวาขเมยะนปฏิกังขา นปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่ไม่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะหีนันตังอปตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัม มังตัสสะสัทธะ วิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตังวิทามะนุภูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้น พึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวะกิจจามาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะระโตติสันโต อจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้าน ทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมหิ ชรังอนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นความเป็นต่างๆ คือเราจะต้องพลัดพรากจากของรัก ของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัญญานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด ทุกขปตตาจะนิทุกขาพยปตตาจะนิพยาโสกปตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอเมหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุขชันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะละขังวันทามิสัพพโส หันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธัมมาทาเนนะภวันตุภูชิตา โสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเล เถลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สัปปานะ ภูตาสุขิตา ภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปะปาติกา นินญานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสามโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยวะ อริยปะเวทิเต หันทมยังปฏิทานาคาถาโยพนามเส ปุญญัสสะ ปุญญัสสิทานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตปะมานกา เยปิยะเยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจปยะทิฏฐาวา อัญเยมัชตาเวริโน สัตตาทิฏฐันติโลกัสมิง เตภูมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวการา สังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง ยาเยจิมังนปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานาปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวราสุขาชีวิโน เขมปาทันจะปปนตุ เตสาสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง มีเวรกันและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้า และขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใด ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคล ทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ